มาไหม
โอเค สวัสดีค่ะทุกคนนี้ วันนี้เราเกิดในช่องเบบี้ชา Channel
อือหือใช่ใช่
รูปอาม่าก็ต้องลบ โอเค กด play เลยทุกคนไปกัน
เราต้องถ่ายรูปกับมาใหม่
ใช่ โอเค
ยังไม่อยากลบรูปกับมา
แต่ก็ทำไม่ได้มัน เพราะฉะนั้นมีนาต้องห้ามลงคลิป มีนาไม่สามารถลงคลิปได้ เข้าใจไหมยกเว้นแต่ทำอะไรอันนั้นแต่ลงคลิปมันก็บอกไม่ได้นะ
พี่เรากดไม่ทัน ฮะพี่เป็น
แล้วเราจะมาเล่น chapter สี่กันนะ
อืม จอด
โอ้ตื่นแล้วเป็นพิซซ่า ตอนนี้พวกเราต้องออกจากที่นี่แล้วนะ
ตื่นแล้วค่ะคะ
เออเออมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วเสียงอะไรน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นไม่ทำอะไรกันเนี่ย มงไง
เสียงระเบิดของพี่ละปัง ดูที่ไหน
นะ ตอนนี้เราต้องรีบหากุญแจ ออกไป นี่ เฮ้ย
โชคดีนะ
ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่นะทำไมมีเสียงตุ้มตลอดเวลา เอ้านะพี่เจอไขควง
จริงเหรอ โอ้ย มันห้องที่เรานอนกันนี่
ไม่นะ
ไม่ค่อยเราเอาจอร์จไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้มีนาไม่ต้องพูดถึงเรื่องพินิจมีนาก็รู้ไม่ใช่หรอไม่มีใครเล่นเครื่องมือถือ
จอร์จจอร์จ
เฮ้ย เฮ้ยมีนาพี่เห็นรอยมันแล้วนี่มันออกมาจากทางนี้มันมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย มาได้ไง
จริงด้วย
จอร์จ
มันมาได้ยังไงอ่ะ
โอ้โห
บอกเลย
ทุบหมดเลยอ่ะ สุดยอด นะแยกแยกตามหาชั้นสอง กุญแจนะ
โอเค
นะพี่เจอกุญแจแดง
ที่เราเขาดูหน่อย หาไขควง
อันนั้นเหรอที่พี่ ที่พี่
เอาไขควงทำยัง
อ๋อแต่มันต้องใช้ต่อแต่ว่า ไม่รู้สิ โอเค
เอาใช้ต่อก็ได้มาใช้ ไขควง
นะพี่ตอนนี้พี่ได้กุญแจสีเขียวมีนาไปหากุญแจต่างๆเข้าใจไหม อย่ามัวแต่เล่น ห้ามมีนามัวแต่เล่นเราจะไม่สามารถออกจากที่นี่ได้
กระเทียมส้มเอากระเทียมส้มเพน เอาเอาไขควงทำไม
โอ้นี่
โอ้ยเปิดทุกอันเลยนะเนี่ยเจ้านั่น โอ้โห ถ้าพี่นิดนี่ พี่นิดทำไมเตะหมดเลยเนี่ย พี่นิดทำจริงๆ
ไม่ต้องป่วนพี่นิดสิ ป่วนพี่นิดอยู่ได้หากุญแจเร็วๆ
เราก็กระโดดขึ้นมาแล้ว
อือหือ
ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ไฟไหม้ อ้า ไฟไหม้ ห้องสีส้มตรงนี้ สีเหลืองนี่มันบอกว่าอะไรเนี่ย
โอเคเออซูและซีซูซี่นะเขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะ เราจะอยู่ที่ไหนสักแห่ง มีนะพี่ใจคอน
ตรงนี้ก็ต้องไฟ จะได้ค้อนเหรอ โอ้ยค้อนค้อนค้อน
โอ้โหตอนนี้ไฟไหม้ลงต่อไม่ได้โอ้ข้างล่างเป็น
เสียงอะไร
โอเคไหมนะตาไขควงใช่ไหม อ้าว มาลืมไขควงเลย
อันนี้ก็เราไป
ไม่ต้อง
โหนี่
คนนี้ก็ออกมาแล้วพี่ช่วยพี่นะ โอเค
ถ้าเก็บสีฟ้านี่ก่อน เก็บไป นายยืนเฝ้าตรงนี้ก็แล้วกันนะใกล้ๆรถ ยืนรอ เราจะไปด้วยเดี๋ยวจะตามหาเวลาสิ
ช่วยกันหากุญแจเร็ว เร็วเข้า
อือฮึ โอเค มาหากระเจ คนอยู่ไหนเนี่ยให้กระเจ ไปหัว พอเหยียบหัวหูนี่หน่อย
นายอย่ามัวแต่เล่นสินั้นเราก็ออกจากที่นี่ไม่ได้นะ นายเป็นกุญแจส้มใช่ปะ
อ่ะฮะ
ตามพี่มา
เจส้ม อะไรเหรอ
ตามพี่มา ไม่ต้องสนใจพี่
เขียวเขียวส้มนี่นะไม่รู้เลย
มาเร็วๆ
ตามหลังอยู่
มันจะอยู่แถวๆนี้แล้วแต่ว่าหายไปไหนแล้วโอ้ ตอนนี้เขาต้องการกุญแจม่วง
อืม
ไปนะตามหากุญแจม่วง
กำลังไป
ไม่ต้องตามพี่มาแยกย้าย นี่นะ พี่บอกว่าไม่ต้องตามพี่มาไง
เราจะไปห้องตรงสีตรงนี้
เอ่อ
เดี๋ยวจะหาตรงนี้ กุญแจส้มหายแล้ว ตรงนี้กุญแจส้มเจออีราฟ อีราฟอะไร อีราฟอะไร
นะเราลงไปข้างล่างกันเถอะตอนนี้เราได้ช่วยทุกคนแล้วนะ
อืม
เราลงไปชั้นสองอะ
แล้วก็เจอเลยชั้นสอง
โอเค พี่ได้กุญแจเหลืองมา
จะลงไปหาจอร์จ
หากุญแจเลยวินาไม่ใช่เวลาเราจะมาเล่นนะ
จอร์จเป็นไงมั่งเหนื่อยยัง เดี๋ยวข้างล่าง ยังเหรอ อ่าตรงนี้ก็
โอเคพี่
อันนี้ค่ะเจอเจขาว โอเคเดี๋ยวหากุญแจขาวก่อนก็แล้วกันนะ หืม
มีนารออยู่ข้างล่างพี่เจอกุญแจขาวแล้ว
โอเค
ตอนนี้พี่รู้แล้วต้องทำยังไงต่อ ตอนนี้พี่เจอกุญแจม่วงแล้วโอเคทุกคนไปกัน นารออยู่ตรงนั้นแหละแล้วพี่จะขึ้นไปช่วย เอ่อมินนี่มาก่อน
แล้วก็อีราฟ
มินมี่ยีราฟยีราฟเขาต้องมาเองได้อย่างแน่นอนไม่ต้องสนใจมินหรอกแต่ตอนนี้เราต้องช่วยมินมี่เพราะว่ามินมี่บอกว่า แว่นตาของขยะของเธอหายไป ไปเร็ววินนี่มินมี่เร็วๆเราต้องรีบออกจากที่นี่แล้วนะก่อนที่นี่มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้มินมี่ลงมาเร็วเร็วเร็วใช่ใช่ใช่แบบนั้นแหละ มิมี่มาแล้ว มิมี่ อยู่ไหนอะ มิมี่
เอาวินนี่เอานี่ไงใต้ตรงนี้ ให้กุญแจส้มไปด้วย
ไปกันเถอะไปนะ
ไปแล้วไปตรงหูนี่จอร์ดมินนี่
เฮ้ เฮ้ยมันมาดักเราข้างนอก
นี่มันมาดักเราเหรอเนี่ย
ฟังนะ ตอนนี้พวกเราได้ร้องพวกคุณหมดแล้วนะจ๊ะ ฉันเคยบอกแล้วนี่ฉันต้องจับพวกเธอมาให้ได้
พี่คะคนที่ถือมีดนี่คือใครน่ะ
ว้าย ก็พวกมันนะดิสวยแล้ว ฮะเธอทากล้าดียังไงวินโลกทำไมเธอต้องทำแบบนี้กับคนทั้งหลายด้วย นายคิดว่าฉัน เนี่ยก็ ไม่อยากจะทำกันเหรอโอ้น่ารักจังเลยนะป้าอ่ะโอ้โห วินโล ทำไมต้องทำแบบนี้กับพวกเราด้วย
วิลโลเลยต้องทำแบบนี้ล่ะ
นั่นน่ะสิ ยกโทษสิ
พวกเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
นายทำให้ซิซี่ไปจากพวกเรา ฟังนะเด็กน้อย เธอเพื่อนของเธอเนี่ยมันแบบว่า <laughs> โหซิซี่ของเรา โอเคทุกคนจับตัวมันซะ
โอเค
เราจะจับตัวพวกมันไปที่ถ้ำลับใหม่ นายไม่สามารถทำแบบนี้ได้หรอกเพราะเรา เออ
อ๋อนี่ไงแว่นของมันแหละ
ให้ดูดีๆว่ามันได้อยู่กับมัน เฮ้ย เราถูกขัง ขอให้มีความสุขกับที่นี่ละกันนะจ๊ะ
พวกเราดูขัง
เป็นคนสวย โพดี้เราจะทำยังไงกันดี เราจะทำอะไรกันดีเหรอ อะไรอะ ว่าเรา เราไม่น่าไป ทำความรู้จักกับพวกเขาเลย แบบนี้มันเลยเกิดขึ้น พวกเราขอโทษ ไม่ต้องขอโทษ เออ ฉันให้อภัยนะ แต่ตอนนี้พวกเราต้องหาทางออกจากที่นี่แล้วล่ะ
อืมอืมทำไม
เกิดอะไรขึ้น
อืม
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนละบาย